มาเรามาพูดอะไรสักเล็กสักน้อยนะเกี่ยวกับ Limbus Company เนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะว่า อะไรเป็นสาเหตุให้คนที่เล่น Limbus Company แต่ละคนแม่งเป็นโรคเอ๋อกันหมดเลยอะ กูก็ไม่เข้าใจนะเว้ยว่าทำไมอาจจะไม่ใช่คนส่วนใหญ่แต่แม่ง ตั้งแต่ที่กูเห็นคนเล่น Limbus Company ว่ากูไม่เคยเห็นใครเป็นคนปกติสักคนหลังจากเล่นเกม Limbus Company เว้ย
ได้
เออทำไมวะ มึงดูอย่างเพื่อนกูนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมันมีรุ่นพี่กูคนหนึ่งอ่ะกูขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะเว้ยแล้วเนี่ยแม่งมันเล่น Limbus Company ใช่ไหมแล้วมันก็จะร้องเพลงไอ้ด้าดีดีเซนไปแม่งร้องเพลงเหี้ยน่าจะ
เล่นมันเล่นมัน
<laughs> มันเกินนี่ อะไรอะเล่นเกมมันเกินมึงต้องร้องเพลงไปด้วยอะกูแบบมันร้องเพลงเหี้ยวนไปวนมาจนแบบกูปวดหัวแบบกูต้องมานั่งทนฟังพี่เขาเล่นเกมเหี้ยนี่เหรอเนี่ย
จริง
โห เอาตรงเว้ยกูเห็นเกม Limbus Company ครั้งแรกกูนึกว่า Cookie Run นะเว้ย
มันเหมือนมากเลย
อ่าเซอร์เซอร์
เออกูนึกว่า Cookie Run นะเว้ยตอนแรกไอ้เหี้ยแม่ง Cookie Run แบบภาพสวยอ่ะ
กูก็คิดว่าคุกกี้รัน
เออ Cookie Run แบบภาพสวย
ภาพสวยเกินไป ใช่
มีเนื้อเรื่องเนื้อราวที่เข้มข้นกว่าเดิมแบบนี้เหรอ
เออใช่ประมาณนั้นแหละคิดว่าอย่างนั้นอะ
เออประมาณนั้นว่าแล้วทีเนี้ยมันมีเพื่อนกูคนหนึ่งอ่ะแม่งมันจะเป็นคนที่แบบว่าติด Limbus Company คนแรกๆเลยเว้ยในกลุ่มอ่ะแล้วเนี่ยมันเหมือน จะชอบตัวละครหนึ่งมันชื่อผมมันเป็นผมขาวเว้ยชื่ออะไรวะเหมือนจะมีตัว Q บอกว่ากูจำไม่ได้ควานเหรอ
ไอตัววีบัสคอมเนี่ยเหรอ
เออ Limbus Company อ่ะไอผมขาวอ่ะแล้วก็จะมีอีกตัวนึงที่มันชื่ออิชมาเอลเว้ยผมส้มๆผิวคล้ำๆอ่ะ
อิชมาเอล ผมเหลือง
อ๋อรู้ว่าชื่ออะไร
เออแล้วมันแล้ว
ผมเหลืองๆอะที่มันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงกาชาปูนอะ
เออมันจะมีตัวผมเหลืองตัวผมส้มแล้วก็ไอตัวผมขาวที่เพื่อนกูมันชอบกันเว้ยแต่กูอ่ะมึงรู้เปล่าว่าหลังจากที่เพื่อนกูมาเล่นเกม
บอเบ้ ตา เอแล้วก็
Limbus Company อ่ะ แม่งไม่เคยมีใครเป็นปกติสักคนเลยเว้ยแม่งแบบคือทุกคนอ่ะจะเป็นคนปกติหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกม Limbus Company เว้ยพอมึงเปิดเกมแค่นั้นแหละ จะเอาตูดไอ้เหี้ยนี่กูจะเอาตูดไอ้เหี้ยนี่กูจะเอาตูดที่มึงเป็นอะไรกัน
โอ้เซเว่นไน
เอาจริงปะไอคนที่เบลอิชมาเอลอะไอคนที่เบลอิชมาเอลอะมันบางคนอะมันจะเบลขั้นสุดหรือไปเปิดเพลงกาชาปูนแล้วเล่นเกมไปด้วย
เป็นได้
โอ้โหอะไรกันวะอะไรวะอะไรคือบอกอะไรคือบอกว่าจับให้แน่นไว้ยอะไรอะไรอะไรมันคืออะไรอะไร อะไรมึงหมายความว่าไงจับอะไรให้แน่นไว้ จับควยให้แน่นไว้เหรอ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนกูอะแม่งเปิดเพลงกาชาปูนแล้วแบบเล่นอาวีไอ้เหี้ย
ไว้
โอ้ยแม่ง
คือ
เชี่ย
เปิดเพลงไม่ราวีแล้วเปิดกาชาปูนนะ
คือ เอาเอานะเว้ย
ไหล
คลิปเนี่ยกูน่าจะโดนดราม่าแหละไอ้เหี้ยแต่กูขอพูดหน่อยเถอะแม่ง โรคเอ๋อ Limbus Company นะเว้ยโรคเอ๋อ Blox Fruits ใช่ไหมหมอแจ็คคนรักษาเว้ยโรคเอ๋อ
สอง
Limbus มึงมาเจอกูมาเดี๋ยวกูหมอตอมรักษาโรคเอ๋อ Limbus เดี๋ยวเจอหมอตอมมี่
กูเออก็ต้อง
คลิปนี้กูลงไปกูโดนดราม่าแน่ไอ้เหี้ย
หมอตอน ก็ คือการตกกระบาลคนอื่น
เออ เอ้ยโม
หมอตอมตกกระบาลหมอคนไข้ได้แล้วก็หายเลย
กูพูดตรงๆเลยนะเว้ยกูไม่เคยเห็นใครเป็นคนปกติสักคนหลังจากเล่นเกม Limbus Company เว้ยอะไรวะ
ม
คือ มัน
ี
มีเพื่อนกูคนหนึ่งอะที่มันมีคนหนึ่งเว้ยมันอยู่ห้องข้างๆกูเว้ยอยู่คนละห้องนะเว้ยแม่งมันเป็นคนแบบไม่ปกติอยู่แล้วอะหลังจากที่มันเล่น Limbus Company เว้ยแม่งเด้ากับโทรศัพท์ตัวเองอะ
ฮะ
อะไรวะ รู้จักโลกLimbus ไหม
The fuck?
โอ้เชี่ยอะไรเนี่ยพอกูเดินเข้าไปหามันเป็นโทรศัพท์ตัวละครเชี่ยอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นตัวสีขาวที่เป็น
โอ้ โอ
ที่มันห้น้าเงียบๆนี่มันชื่อว่าฟาวเว้ย
ย อุ้ยเฮีย
ฟาวดีแต่เขาไม่บอก
คนเล่นเกม Limbus เนี่ย กินยาพาราก่อนสักเม็ดแล้วค่อยเล่นเกมดีไหมมีอะไรปะโค
FR แบบเพื่อนกูอะเป็นแล้วไม่ยิ่งใหญ่หรอกแต่
เออ
มันอะโดนครูใช้อะโดนครูให้ตอบคำถามเว้ยสภาพคือแบบ
โอเคเป็นยังไงไปโคพูดเลยนะ
มึงเล่นวินดัสมาเนียเสร็จมึงหลับเลยเหรอ
ไปโคจะเล่นพูดอะไรอ่ะมีอะไร
ลองฟังเพลงนี้ดิ
เพลงอะไร
อะไร
โอ้โหสบิง
โอ้โหไปแก่เลย
พี่แต่นสบิงมาไงนะ เอ้ย เฮ้ยก็คลิปนี้นะก็แน่นอนกูตายฮะมา คอม
ใกล้ตายเหมือนกัน
มาคอมมูลิมบัสเนี่ยน่าจะด่าพวกกูแล้ว <laughs> ตายหาแล้วพวกกู
กูโดนอีกคนนะ
เฮ้ยแล้วกูจะบอกอะไรให้นะเว้ยว่าคือเพื่อนกูอ่ะมันติด Limbus Company เว้ยเพราะกูเว้ยแล้วมึง <laughs> แล้วมึงรู้เปล่าว่าเพื่อนกูมันติด Forsaken ครั้งแรกอ่ะคือตอนที่กูอัดคลิป Forsaken EP 1เว้ยคือตอนนั้นน่ะมันจะมีเพื่อนกูคนหนึ่งมันชื่อไอคิวเว้ยมันก็ยังอยู่ใน Discord นี่แหละแล้วมันก็ติด Forsaken มาแทบตายมันถวายชีวิตเลยอ่ะโอ้ยเขาจะถวายอะไรขนาดนั้นวะเกมมันมีอะไรอ่ะ อย่าหาทำคลิปบ่น Limbus Company ใช่กูรู้แต่ว่ากูจะตั้งหน้าปกคลิปชื่อว่าบ่นเฉยๆเว้ยแต่กูจะไม่บอกว่ากูจะบ่นอะไรต้องให้เขาคนมากดเข้ามาดูเองเว้ย
กูใกล้แห้งก็ได้นะมึงเอารูปกูตอนแห้งก็ได้นะ
ไม่พวกกูตายแน่ อย่าเสี่ยง
เออเดี๋ยวกูว่านะตอนแห้งก็ได้วะ
เออ พวกกูตายแล้วไอ้เหี้ย
เราสี่คนเนี้ยจะใกล้ตายกันหมดละ
ไอ้เหี้ยพูดไปแม่งกูก็ปวดขี้อ่ะโอ้โห เรื่องบัส
พูดไปกูก็เออแดก
มันมีอะไรกันวะกับเกมเนี่ยคือเกมอ่ะมันก็เออกูก็เห็นคนเล่นกันมันก็ดีเว้ยแต่ทำไมคนเล่นแต่ละคนมันไม่ปกติวะ คือ
ตัวเขาเบียวเกิน
คือเกมมันก็ดูสนุกเว้ยมันก็อาจจะมีอะไรเยอะเว้ยกูไม่แต่กูจับกูก็ไม่เคยเล่นเว้ยแต่กูเห็นคนเล่นเกมเฮี้ยน่ะมันเป็นโรคอะไรกันวะ
เอเลี่ยนสปีชีส์ตัวละครน่ารักเกินรับไม่ได้
เอออะไรวะคือไม่จะต่อกับตัวละครในเกมอย่างเดียวเลยเหรอ โอ
ไอ้พวกนี้เออ
ย
มึงยาพาราหน่อยไหมเพื่อน
เออกูไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อนี่ไง นี่ไงอิชมาเอลประวัตินักล่าวาน
มีบทพอได้ Limbus Company แนะนำให้ด่าควรด่า
กูไม่ได้ด่าที่เกมเว้ยแต่ว่ากูอ่ะด่าพวกประเภทที่แม่งเล่นแบบไม่ปกติอ่ะแต่ว่า
ให้ด่า
เออโอ้ย คืออะไรกันวะคือที่โรงเรียนอ่ะกูเห็นคนเล่น Limbus Company กูไม่เคยเห็นเป็นคนปกติกันสักคนเลย
อ่ะนี่ไงผมส่งไปละนี่แหละไออิชมาเอลอะ
โอ้
นักล่าวาน
คำนิยามแห่งปีศาจและความชั่วร้าย
เฮีย
แก่
มัน
โอ
พันปี
มีประวัติเยอะกว่านี้นะอีกอย่างมันฆ่าพ่อตัวเองด้วย
้ย เออเฮียไม่
กูจำได้ 16เรื่อง
ทำไมคนเล่นแต่ละคนมันไม่ปกติวะไอ้เหี้ยกูตายแน่เลย ไอ้สัส กูตายแน่
กูตายแน่กูตายแน่
เออ
เออสี่คนนี้ตายกันหมดไม่ต้องพูด
สี่คนนี้พวกกูแม่งตายหากันหมดแล้วไอ้เหี้ยตายแล้ว
ก็มีมือมีกูมีไวโคแล้วก็อลาสเตอร์
ตายหาแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแบ็คโคก่อนละกูว่าแบ็คโคเกี่ยวแบ็คโคไม่ได้พูดเหี้ยเลย
กูอะเป็นประกัน
อะไรกัน
กูเป็นคนรับประกันพวกมึงกูไม่เกี่ยว
โอ้โหเหี้ยแม่งถ้ามีอะไร
ไอ้รู้ป่าวไอ้เรมาโฮเนี่ยมึงไม่ควรด่าเขียไม่ควรด่าไอ้พวก community เพราะว่าแม่งจับกินมั่ว
เออ กูไม่ได้ด่ากูไม่ได้ด่าเกมเว้ยแต่แม่งคืออะไรวะ Limbus Company มันมีอะไรกับเกมนี้วะ
ตัวละคร
ปลอมตัวก่อนปลอมตัวเปลี่ยนร่างก่อน
น่ารัก แบบ ตัวละครนิสัยเหี้ย
แม่งจะเอากับตัวละครในเกมให้ได้เลยเหรอโอ้โหแม่งอะไรกันวะ
เกิดอะไรขึ้น
คนเราก็เหี้ยเกิน
โอเคเปลี่ยนร่างแล้วผมเปลี่ยนร่างแล้ว โอเคเปลี่ยนร่างแล้วจากลาสเตอร์กลายเป็นมาเฟียแล้ว
เออ โอ้
ตื้อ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 
เฮีย อะไรวะไอ้เหี้ยเก
ไม่นะ
มสมัยนี้อะ collab กับ Forsaken แม่งตายห่าว่ะมันไม่เอาจริง Limbus มันไม่ได้ collab กับ Forsaken หรอกแต่ว่ามันมี skin ในเกม Forsaken อะแล้วก็เหมือนเกม Forsaken ทำให้ Limbus ดังปะ
ใช่
มันดังอยู่แล้วที่มันดังอยู่แล้วแต่มันดังกว่าเดิมเพราะคนประเทศ
เออไอ้เหี้ยเออแต่บอกตรงเว้ยกูไม่เคยเห็น Limbus Company ทั้งชีวิตเลยเว้ยจนกระทั่ง Forsaken มี skin Limbus อะแม่งเหี้ย
skin
ไม่
ก็กาชาปูน
ก็ เออ
กาชาปูนแล้วก็วอเด็กวันเนี่ย skin เฮดลอดอ่ะ
เออ
แล้วก็ skin เชลซีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว skin แฮกหลอดนี่คือ skin Limbus เหรอ
ใช่
เอ้าเหรอเอีย แม่ง Limbus
ก็ที่มันขึ้นอยู่ตาม YouTube ไงไอ้ที่มันเหลือแค่คนเดียวไอ้ที่มันเป็นที่เราต้องทำภารกิจอะฆ่าชีเลสซี่50 คนอะ
เอ้าเหรอโอ้ยกูนึกว่าเป็นแค่
เออ
skin ทางการของเกมกูนึกกูแม่งเป็น skin ไอ้ย่า อะไร skin ตัว Wild Hunt นะดูเหมือนอยู่นะ
เสียงเสียงอีหยังครับ
นะมันเป็น skin ของเฮดลอดก็คือไอ้
กูเกมไม่
ชื่อเราจำไม่ได้
เอ้าเหรอโอ
ไอ้ไว้ครู้
ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ว่า
ชื่ออะไร
กูตายแล้วไอ้
จำไม่ได้
พอบ่นอย่างเงี้ยอีโก้มันก็ระเบิดนะก็ไอ้น้องกูก็ตายแล้ว
เออก็ตายกันหมดนี่แหละกูรับประกันพวกมึงได้
เออ
เกิดอะไรขึ้น
กูไม่ไหวแล้วกูต้องส่งรูปนี้ปลอบใจตัวกูหน่อย เออส่งรูปนี้นี่ส่งรูปนี้
กูมาทีหลังกูไม่รู้เลย
<laughs> มาทีหลังไม่รู้เรื่อง
อืม
เกิดอะไรขึ้นนี่กูมาทีหลัง
ไม่ต้องรู้ของ
อย่ารู้เลยดีกว่า
รู้ทีปวดขี้เนี่ย
ตั้งแต่ กูไปเล่น Roblox เสร็จกูกลับมากูเออเลย
รู้แล้วนี่น่าจะแบบหักคอได้
ก็นะ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็มาพูดเรามันก็มาบ่นเกี่ยวกับพวกจิตใจวิปริตในคอมมูลิมบัส แต่ก็ <laughs>
อ๋อ
กูก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเล่นเกมเฮี้ยนี้แล้วไม่ปกติกันสักคนน่ะแต่กูว่าเกมแบบมันน่าจะต้องดีเว้ย
เพราะว่ามันเซ็นเซอร์แต่ละคำด้วยนะ
ไม่งั้นคนมันจะกลายเป็นคนวิปริตได้ไงหรอไอ้เฮี้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยคือเกมอ่ะมันน่าจะดีเว้ยแต่ว่ากูไม่เคยเล่นหรอกไอ้เหี้ยกูจะมีสิทธิ์อะไรไปพูดล่ะแต่ว่าอีกอย่างอ่ะกูแค่แบบบ่นคนเล่นเกมนี้อ่ะที่ไม่ปกตินะส่วนใครเล่นแล้วปกติก็เออยินดีด้วยแต่ว่าคนที่แม่งเล่นเกมนี้แล้วแม่งแบบ เป็นโรคเอออ่ะ เดี๋ยวเจอหมอตอมนะครับเดี๋ยวบอกฟุตอ่ะหมอแจ็คลิมบัสหมอตอมโอเคป่ะ
นี่ skin มาได้วัน skin เฮดลอดมันคือ skin ของตัวนี้
วายฮันใช่ไหม
เนี่ยส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
เออวายฮันใช่ไหม กูว่าวายฮันแน่เลยเหมือนนะ
ช่องคุยทั่วไปอะลองดูสิ
กูว่าใช่ กูว่าใช่ว่ะกูว่าใช่ว่ะใช่บอกว่าวะ เนี่ยตัวนี้จริงด้วยกูว่าแล้ว
แต่ประวัติอะไร
ก็
Forsaken อะประวัติอะไร Forsaken ก็คือเชลซีอะโดนเมียทิ้งมันก็เลยเปลี่ยนตัวให้กลายเป็นวาเด็กวันแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงมันก็เลยเป็น skin ของเฮดลอดขึ้นมา
เออตอมหนึ่ง หมอตอมหมอทำคลอดที่ต้องหาคนทำคลอดให้ตัวเองอะไรวะเนี่ย
ถูกต้อง100%
หา ว่า
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ไม่
ปลอมตัวก่อนปลอมตัวก็เป็นมาเฟียแล้วก็กลับไปจุดเดิมแป๊บนึง
ใช่ไม่ รอแฮกรอท่าแล้วเมียทิ้งแล้วการเราข้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็บอกตรงว่าถ้ากูโดนแฟนทิ้งอ่ะกูไม่มีแฟนเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยากมีด้วย
มึงก็มันดีมาคอมพานีแบบไอเฮลคลีมันเมียตายแล้วก็ข้าง
เอาตรงเว้ยการมีแฟนสำหรับกูแล้วอ่ะคือกูรู้สึกว่าเหมือนกูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการมีแฟนอย่างหนึ่งอะหรือว่ากูอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมาะกับการมีแฟนอยู่แล้วบอกว่าคือเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเว้ยคือกูเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า perfect อะไรขนาดนั้นเว้ยคือถึงแม้หน้าตากูจะได้เว้ยแต่ว่าการกระทำของกูมันไม่ใช่อ่ะถึงกูจะรู้สึกว่ากูแคร์คนนั้นน่ะแต่ว่าการกระทำของกูมันคือแบบตรงข้ามกับ ความคิดของกูเลยอ่ะ แม่งเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยนะเว้ยแบบว่า
อ๋อ
คือมึงรู้สึกว่ามึงเป็นห่วงเขาอะแต่ว่าด้วยความว่ามึงเป็นคนที่เหี้ยมึงก็เลยแบบว่าพูดอะไรในเชิงที่แบบว่าแบบเกลียดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีอะ <sighs> มันแย่แล้วเว้ย
เฮ้ย ใครดูอะไร
เออก็ขอจบคลิปสำหรับนี้นะครับชอบกดไลค์ใครชอบมาก็กด sub ตอนนี้ผมต้องลาก่อนโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย